Let's go.
สวัสดีครับ ให้ใช้ชื่อคลิปนี้ว่าการออกกำลังกาย วันนี้ผมอยู่กับคุณมีนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีทัศนคติในการออกกำลังกายที่ดีเยี่ยมเลย ผมอยากทราบว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็เริ่มต้นยังไงบ้างครับ คุณมีครับ
ก่อนอื่นมีต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า แรก ๆ เลยมีไม่เคยคิดที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายทั้งนั้น จนมาวันหนึ่งเนี่ยมีเริ่มมีความรู้สึกว่าสุขภาพเราเริ่มแย่ลงด้วยอายุที่เราเริ่มเพิ่มขึ้น มันทำให้มีก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละ วันนี้เราต้องเริ่มที่จะออกกำลังกายละ ก็เลยเริ่มจากการเรียกว่าขยับร่างกายดีกว่า โดยการที่ออกกำลังกายเบาๆ ไม่เน้นกระโดด ไม่เน้นวิ่ง ไม่อะไรก็แล้วแต่ เพื่อ save ร่างกายเรา save ข้อเท้า save เข่า ก็เรียกว่าการขยับร่างกายเฉยๆ แต่พอทำไปทำมาสัก1 เดือนเออมันได้ผลดีนะร่างกายเรากระชับขึ้น firm ขึ้น มันทำให้เรามีแรงหรือมีกำลังใจในการที่เราจะเริ่มออกกำลังกายต่อๆไป จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ ซึ่งจากที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะออกกำลังกายได้ เราก็สามารถทำได้อยู่เป็นทุกวันแล้วก็ตื่นมาทุกวันในเวลาตี 5แล้วออกกำลังกายแค่วันละครึ่งชั่วโมง โดยมีทั้ง cardio แล้วก็ weight training โดยการทำเองดูจากคลิปวิดีโอแล้วเราก็เริ่มทำทำเบาๆทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออรูปร่างเรากระชับขึ้นในวัยที่เรามากขึ้นทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออการออกกำลังกายดีนะทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น ตรวจร่างกายมา เออ เราก็ดีผลเลือดผลอะไรดีขึ้นไปหมดเลยทำให้เรารู้สึกโอ้โห happy มาก
คุณมีสรุปมาว่าการออกกำลังกายเริ่มต้นด้วยตัวเราเอง แล้วก็สามารถทำได้ทุกๆวันครับใช่ไหมครับคุณมี
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณมีก็ confirm มาครับว่าการออกกำลังกายสามารถทำได้ทุกวัน แล้วมีแนวโน้มที่จะออกกำลังกายยาวนานมากน้อยแค่ไหนครับ
มันไม่มีคำว่ายาวนานแค่ไหน คือทำไปเรื่อยๆ การมีวินัยให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นการเริ่มต้นที่ดี
คุณมีบอกว่าจะต้องมีวินัยในการที่จะออกกำลังกาย ใครออกกำลังกายประเภทไหนลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คุณมีก็บอกแล้วว่าการขยับร่างกายทีละนิดทีละหน่อยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และก็สามารถทำด้วยตัวเราเอง ก็เป็นสิ่งที่ดีในทุกๆวันแล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้แง่คิดอะไรบ้างในการออกกำลังกายวันนี้ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ไม่ว่าจะชอบการออกกำลังกายประเภทไหนได้ทั้งหมด คนที่อยู่กับบ้าน คนที่จะออกไปทำงานสามารถออกกำลังกายได้ทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณมีมาก มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนคิดที่จะเริ่มทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อตัวเราเองและก็สุขภาพของเรานะคะ
โอเคได้ครับ ขอบคุณครับคุณมีไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย